สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่สำนักแต่ง GODTOWA นะคะ วันนี้มาพบกับแอดมินฝนและแอดมินมะนาวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ปัญหายอดฮิตสำหรับผู้ใช้รถยนต์ ALPHARD VELLFIRE นั่นก็คือ
ค่ะปัญหาหลักๆข้อที่หนึ่งเลยนะคะก็คือตัวกาบบันไดของตัวเพจรถเนี่ยค่ะเป็นรอยเนื่องจากตัวกาบบันไดนะคะทำมาจากวัสดุที่เป็นพลาสติกค่ะสองนะคะการขึ้นลงในตอนกลางคืนมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าตัวรถ ALPHARD VELLFIRE เนี่ยไม่ได้ทำไฟมาเผื่อในการขึ้นลงที่บันไดค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่แก้ไขปัญหาตัวนี้ได้นะคะ นั่นก็คือสคัพเพลทนั่นเองค่ะ แล้วตัวสคัพเพลทนะคะพี่ฝนมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ตัวสคัพเพลทนะคะออกแบบมาตรงรุ่นสำหรับรถ ALPHARD VELLFIRE ค่ะใช้ครอบทับพลาสติกเดิมได้เลยไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะตัวนี้มาพร้อมออปชั่นมีไฟค่ะช่วยในการมองเห็นในตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นจะช่วยลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้รถยนต์ ALPHARD VELLFIRE ด้วยค่ะและก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าทำมาจากสแตนเลสแล้วจะลื่นไหมเพราะตัวสคัพเพลทของเรามีแผ่นกันลื่นด้วยค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าติดตั้งของแต่งกับทางร้าน GODTOWA ไปแล้วนะคะตัวนี้เรารับประกันสินค้าให้หนึ่งปีค่ะ นี่นะคะคือผลงานการติดตั้งสคัพเพลทของสำนักแต่ง GODTOWA ค่ะติดตั้งกับรถ ALPHARD VELLFIRE ปี สองพันสิบห้าถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะคะตัวสคัพเพลทนะคะออกแบบมาครอบทับตัวพลาสติกตรงรุ่นมาพร้อมกับแผ่นกันลื่นและออปชั่นไฟ แอล อี ดี นะคะเพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงในตอนกลางคืนนะคะจะเห็นได้ว่าการติดตั้งสคัพเพลทของสำนักแต่ง GODTOWA เนี่ยติดตั้งตรงรุ่นเข้ารูปและสวยงามมากเลยนะคะนอกจากนี้สคัพเพลทของเรายังมีให้เลือกสองสไตล์นั่นก็คือสีรมดำและลายเคปล่าค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับผลงานการติดตั้งของสำนักแต่ง GODTOWA หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจ Facebook และก็เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะมะนาวและฝนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ